สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้พามาดูต้นกล้านะคะ ที่เราเอาเมล็ดมากล้าไว้นะคะ ถึงเวลาที่เสียบกิ่งได้แล้วนะคะ ต้นสมบูรณ์มากเลยค่ะเมล็ดนะคะ rootstock ของเราก็จะส่วนมากก็จะเป็นบูท8กับบูท7นะคะ เป็นเมล็ดทรงกลมใหญ่นะคะ ที่เราใช้ rootstock นะคะวันนี้นะคะ เราจะพาไปเยี่ยมชมเรือนเพาะชำอโวคาโดของเรานะคะ ก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆนะคะ มีแจ็ครัสเซลมาให้กำลังใจด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพิงเคอร์ตันนะคะ นี่ก็จะเป็นบูท7ค่ะ ถ้าใครสนใจกิ่งพันธุ์นะคะ เราขายอยู่ที่ต้นละ200บาทนะคะ ถ้าสั่ง5ต้นขึ้นไปก็ลดได้นะคะ ต้นละ150บาทนะคะ เนี่ยกำลังแตกใบค่ะแต่ต้นหนักๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ส่งค่ะ เพราะว่ามันหนักดิน แล้วค่าขนส่งมันจะเยอะนะคะอันนี้ปลูกไม่เกินปีหนึ่งค่ะ ออกดอก เพราะว่าอยู่ในถุงนี้ประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ไม่ตายค่ะ แข็งแรง แต่มันถุงใหญ่มันหนักดินนะคะ ค่าขนส่งก็จะแพง แบบนี้จะถุงเล็กนะคะ ค่าขนส่งก็จะไม่แพงค่ะ ต้นกำลังสวยเลยนะคะ เป็นปีเตอร์สันนะคะ กับบูท7ตอนนี้แล้วก็มีพิงเคอร์ตันค่ะ อันนี้จะเป็นพิงเคอร์ตันนะคะกำลังสวยค่ะ ถ้าจะสั่งซื้อหรือว่าสั่งออเดอร์ต้นพันธุ์นะคะ 082 ค่ะ 591 5214 นะคะ add ไลน์เบอร์นี้หรือว่าโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น finger ginger นะคะ อันนี้กระชายนะคะ ปลูกใส่กระถาง ตอนนั้นเอามาปั่นซื้อมาปั่นก็เลย มิสเตอร์ฮานแกก็เอาแต่ตรง หัวมันเอามาปลูกนะคะ แล้วก็เด็ดเอาแต่ตรงอ่อนๆไปปั่น และตรงหัวมันก็มาปลูกอย่างเงี้ยค่ะกำลังสวยงามนะคะปลูกในกระถางค่ะสวยมากเลยนะคะกระชายค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ